ครับสวัสดีครับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปการประกอบแบตเตอรี่ NMC นะครับชนิดซองนะครับแรงดันโวลต์อยู่ที่ 3.7 โวลต์นะครับ ขนาดแอมป์นะครับอยู่ที่ 23 แอมป์นะครับตัวนี้เป็นแบตเตอรี่มือสองนะครับคัดเกรด นะครับก่อนหน้านี้นะครับผมได้ทำการวัดหาขั้วนะครับไว้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ได้ทำการเขียนขั้วไว้ทั้งสองฝั่งนะครับ คือซ้ายกับขวานะครับ เพื่อที่จะไม่ ให้เขาเกิดข้อผิดพลาดในการประกอบแบตเตอรี่นะครับ เพราะว่าตัวซองของเขาเองไม่ได้เขียนบอกมานะครับว่าฝั่งไหนเป็นขั้วบวกขั้วลบนะครับ แล้วก็ข้อสำคัญนะครับในการประกอบแบตเตอรี่ NMC แบบซองชนิดนี้นะครับต้องให้ความระมัดระวังนะครับต้องคำนึงถึงความปลอดภัยให้มากที่สุดนะครับเพราะว่าขั้วแบตเตอรี่ของเขาจะอยู่ด้านนอกนะครับไม่เหมือนกับแบตเตอรี่ก้อนนะครับ แบบนี้นะครับ ขั้วก็จะอยู่คนละฝั่งกันนะครับถึงเราจะตั้งก็ไม่ไปชนขั้วนะครับ แต่ถ้าเป็นชนิดซองอย่างนี้นะครับ ถ้าหากเราตั้งสลับกันปุ๊บนะครับเกิดการช็อตทันทีนะครับเพราะฉะนั้น ต้องระมัดระวัง เป็นอย่างสูงนะครับเพราะว่าเพื่อความปลอดภัยของ ท่านเองนะครับ ครับนี่ก็เป็น BMS นะครับ ของแบตเตอรี่ไอออนนะครับ แรงดันโวลต์นะครับอยู่ที่ 3.7 โวลต์นะครับ100 แอมป์นะครับ แล้วก็นี่ก็คือสายแพรนะครับทั้งหมดก็จะมีมา 22 เส้นรวมเส้นสีดำนะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะทำการใส่ หางปลานะครับ ที่ ปลายสายก่อนนะครับ ครับผมก็ได้ทำการ ใส่หางปลาที่สายแพรเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ขั้นตอนต่อไปนะครับก็จะทำการ แพ็คนะครับ แบตเตอรี่ หลังจากที่ได้ทำการแพ็คเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับก็จะทำการ เสียบสายแพรหรือขั้วสายแพรนะครับแล้วก็ทำการห่อหุ้มนะครับ ครับหลังจากที่ได้ทำการห่อหุ้มเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หน้าตาก็ตามคลิปนะครับ ก็แบตเตอรี่ชุดนี้นะครับ เป็นแบตไมโครวัตต์นะครับ ก็ รอทำกล่องใส่นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าหากท่านใดสงสัยหรือ จะสอบถาม อะไรนะครับก็สามารถ คอมเมนต์มาได้นะครับสอบถามมาได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ